สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนครับผม วันนี้มา survey ดูเห็ดโคนครับผม ผมไป survey ทางนู้นแต่พ่อโทรตามผมเลยกลับไปเอากล้องมาบอกว่าเจอเห็ดโคน ไปดูดิ แต่น่าจะเป็นเห็ดหัวเหลืองครับผม เห็นพ่อเขาบอก ไป ลองดู โอ้ บานเหรอ ฮะ อะไรนะ ไม่ถึงว่าเห็ดนั่นน่ะโคนอ่ะ อันนี้คือ อ๋อเห็ดตับเต่าเห็ดตับเต่าขึ้นแล้ว นี่
ดอกสวยงาม
นี่ครับดอกกำลังปิมปิม
กำลังตุบๆเลยน่ากิน
โอ้ดอกกำลังสวยเลย
ครับ
สวัสดีกล้องนะครับ
สวัสดีครับไม่ได้เจอกันสนาน
ตัดผมหล่อเชียว มีโคกเห็ดตับเต่าครับผม เมื่อเช้าผมไปดูทางเขาผมแคมป์มาเขา เขาสารนะครับเขาในไร่ ไปดูหน่อไม้ด้วยแล้วก็ ดูเห็ดโคนนะแต่เห็ดโคนยังไม่ได้ขึ้นเพราะไม่ขึ้นหรือว่ามันแอบขึ้นก็ไม่รู้ผมไม่ได้จิ้มเพราะว่าผมไม่ได้เอามีดไปเลย ไปแค่เดินดูอะ ถ้าไม่โผล่ก็ไม่เห็นอะ <laughs> ไหนตรงไหนพ่อ ฮะ อ้าวมุมนู้นเหรอ เห็ดตับเต่านี่อีกสักนี่ โอ้ดอกสวยอยู่นะ ใกล้ละ เห็ดโคนก็ใกล้แล้วครับเห็ดเดือนหกมันไม่ออก น่าจะอั้น น่าจะออกเยอะอยู่เห็ดโคนปีนโอ้
ตับเต่า
โอ้โห หัวเหลืองครับผม เพราะว่าถ้าเป็นหัวดำมันไม่น่าจะขึ้นแค่นี้ เมื่อวานซื้อผมก็เจอดอกหนึ่งหัวเหลือง <laughs> ตอนผมไปดูหน่อไม้ทางนู้น นี่ ดอกงามๆเดินสุดคันล็อกก็เหรอ พ่อ เดินสุดคันล็อกก็เหรอ
เดินไปแค่ตรงนั้นนะ
แล้วหัวเหลืองในดงปาล์มต้องขึ้นเนี่ย
ขึ้นเยอะ
เห็ดอะไร
ไม่ไม่ทันแล้ว
ขึ้นยัง ขึ้นแล้วเหรอ ตรงนี้เป็นเห็ดเห็ดตับเต่า โอ้ดอกสวยนะนะนี่อีกดอกหนึ่งเออนั่นแหละ โอ้ข้างล่างเต็มเลยเนาะ
ตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นเยอะ
ข้างล่างกำลังปิ่มนะ
อืม
โอ้เห็ดตับเต่า โอ้เก็บเห็ดตับเต่าดีกว่า <laughs> เห็ดตับเต่าน่ากินกว่าอีกครับดอกกำลังตุ่มๆไปเดี๋ยวเอาเห็ดโคนก่อน
เดี๋ยวพ่อเอา เอาไม้ไปลง
อืม นี่ โอ้
ทีนี้ดูเห็ดตับเต่าไปเรื่อยๆตรงนั้น คอยแม่ หนูเดินดูเห็ดโคน เพราะว่าร่องนั้นน่ะ
มองไหน
ร่องลิ้นจี่มันจะขึ้นสีเหลือง
นี่ครับ
ที่มันขึ้นฝั่งนี้ดอกหนึ่งพ่อเดินมา ดูฝั่งนี้
นี่อะไรเห็ดโคนอะ
นี่
หัวเรื่องเหรอ
ติดไปแล้วติดรวมไว้ตรงนี้เลย
กำลัง กำลังปิ่ม โอ้ ไกลแล้วส่งสัญญาณที่ดีแล้วครับหัวเหลืองขึ้นไหม หัวดำก็ใกล้จะขึ้นตามแล้ว ถ้าหัวดำขึ้นเนี่ยโห มันไม่ได้ขึ้นแค่นี้แล้วครับ <laughs> ต้องขึ้นเยอะกว่านี้ ดอกอย่างสวยเลย ดอกแข็ง มันโดนฝนก็มันเลยแอน โอ้ย ไม่ได้หาเห็ดโคนเลยอุ้ย นี่โอ้ เอานี่บานในดิน โอ้นี่ ในดิน ในดินครับผม เอามีดจิ้มเอาดอกแข็ง น่ากินเลย ฮึบ จิ้มไม่ต้องถึงโพรงครับผม <laughs> ดอกน่ารัก โอ้อ้วนตุมุเลย นี่ครับ โอ้ได้อยู่ครับ ขีดกว่าๆเกือบสองขีด ไปเดี๋ยวเดินเนี่ยครับเดินดูเห็ดโคนไปด้วยแล้วก็ดูเห็ดตับเต่าไปด้วยครับรอแม่มาเดี๋ยวมาเก็บเห็ดตับเต่ากัน พอมาเก็บแล้วไม่เห็นหรอก <laughs> นี่
ไม่เห็นต้องเลงดีๆ
เมียเขยยวน
สวัสดีค่ะ มันมีดอกเล็กอยู่ตรงไหนไม่เห็นอยู่ นี่นี่นี่ไม่เอา
ตัดโคนทิ้งใช่ไหม
อืม
นี่ครับดูกระจุกนี้ดู
มันเล็กมากเอาไว้มันโตก่อนลูก
นี่อันนี้ได้ทั้งได้ทั้งยวงเลย
เออเอาอันใหญ่ เอาอันใหญ่
แต่อันนี้ยังเล็กครับนี่ นี่อันนี้ได้ทั้งยวงเลย
โอ้โหกำลังใส่ทั้งดอกเลยอะ
นี่แล้วก็อันนี้ ดอกอย่างสวย
ดูดอกนู้นดอกนู้นดอกดอกนู้นดอกใหญ่ที่ดอกเล็กเลย มันเล็กจน
นี่ดอกน้อยๆก็มี
เอาไว้เอาไว้ก่อน
นี่นี่ดอก
ถ้ามันใหญ่นะเต็มที่นะอืม
นี่ ทรงสวยครับนี่
นี่ดอก
ดอกใหญ่เกินก็ไม่น่ากิน
อืม
<laughs> ต้องดอกรุ่นรุ่นนี้แหละกำลังสวยครับ นี่ กำลังสวยดอกรุ่นนี้ นี่ ดอกนี้ครับงาม ทรงดี
เจ็บไหม
ทรงดีจัดเลย
นี่ดอก
นี่ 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 โอ้ดอกกิ้งกิ้งเห็ดกิ้ง นี่
ลงตะกร้าโอ้มันเล็กเกินไปตรง
นี่อะไรกำลังน่ากิน
จิ๋วจีจิ๋วจีเลย
ดอกกำลังงามๆนี่ อุ้ย ดอกนี้เอาไหม
เอาดอกแดงนั่นน่ะดอกเล็กไม่ต้องเอา
ดอกนี้นะ
อืม
เอาไหนดอกไหนไหน
นั่นน่ะ รูปหัวใจนะ
อ๋อ รูปหัวใจเชียร์นะนี่ครับ
รูปหัวใจเลย
ดอกเนี้ยไว้ก่อนเหรอ
อืม หลายดอกอยู่นั่น
เยอะ
เล็กมากก็เอาไว้ก่อน
เหยียบมันนะเหยียบเห็ดนะนี่
ดำมาก
นี่
นี่หลังพึ่งร่วง โอ้หลายดอกนี่ว่า
ไหนดอกเหยียบตรงนี้ดอกนึง
เอ้าแม่มองไม่เห็นหรอก
นี่ นี่ โอ้ดอกกำลังน่ากินครับ
ไอ้
มี
แก้มันกัดแล้วเอ็ดไปยัง
มีเหยียบเห็ดกันบ้างนะครับนี่
แก้มันกินอะไร ที่เห็นตรงไหนนี่แหละ
นี่ครับ นี่
ตรงนี้ไม่ขึ้นใช่ไหม
นี่ นี่ โอ้ย
ข้างบนมันดอกใหญ่
อืม
โอ้หลายดอกนี่ว่ะ
นี่ โอ้ เห็ดตับเต่า โอ้ข้างบนนี้งาม อันนี้มัน เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วครับนี่
มันเป็นก่อนนะ
วางไว้ก่อน นี่ นี่ครับ นี่ ดอกเนี่ยถ้าปล่อยไว้เอาโห นู่นดอกสวยๆเลยนู่น
อืม
เฮ้ยเหมือนเห็ดโคนเลยดอกนั้น
แหวนไม่ใช่หรอก
อ๋อไม่ใช่ครับผม โอ้นี่ เห็ดตับเต่า อุ้ย ข้างบนนี้เยอะเนี่ย
อืม เต็มไปหมดเลยมองไม่เห็นดำ
มันดำครับผม
ที่อื่นเขาเพาะขายกันนะที่นี่ขึ้นธรรมชาติ
อืมนี่ นี่ นี่เก็บกอง เก็บกองเก็บกอง
โอ้ยดอก
ดอกสวย
ยอดเห็นนะยอดเก็บหมดแล้ว
นี่ครับ นี่ ฮะ เนี่ย
ข้างในมันก็มีเห็ดโอ้
อืมเยอะ มองไม่เห็น
อืม สีมันสีเดียวกับใบไม้เลย
นี่ครับ โอ้ น่าจะเอาไปขึ้นห้างได้เนาะเห็ด <laughs> โอ้ดอกมันสวยมันน่ากินครับเนี่ยมันแข็งเป๊กเลยเนี่ย
จะให้ดีมันต้องใหญ่กว่านี้รุ่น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 นี้กำลังพอดี
ไหน
เนี่ย
ไม่แต่หนูว่าแบบเนี้ยน่ากินดอกเล็กๆเนี่ย
มันได้น้ำหนัก
นี่ เต็มเลย ข้างใน อีก นู่นครับ ในนู้นอีก โอ้ย นี่ลองถ้ามัน โลสักครึ่งหนึ่งของเห็ดโคนนะ
เอ้าสองร้อยกว่านะหนู
<laughs> ใช่เหรอ
เออ อยู่ปทุมเมื่อขายกันไอ้น้องป้าน้อยเขาบอก
แถวบ้าน นี่ครับแถวบ้านแถว
แต่มันต้องดอกวันนั้นเก็บให้ป้าน้อยมันแก่ไง
โอ้แถวบ้านเรามันไม่มีคนกินนะดิ
ใช่ บ้านเราไม่มีคนกิน
นี่ครับดูดิ มันก็อาจจะมีแหละ
ล้มเลยใครเตะล้มมึงอ่ะ
หนูเหยียบมั้ง แถวบ้านเราถ้ามันมีคนกินนะ
ก็มีไง
อ้าว ขายไม่ได้ครับผม มันไม่มีราคาเลย
อืมไม่
บ้านผม
ไม่รู้จักกันด้วยกินไม่เป็น
ใช่ นี่ไม่เอาเราทิ้งไปเนี่ย
ไม่ได้ทิ้งวาง
นี่ครับนี่ดอกสวยๆมันต้องดอกประมาณนี้
ป้าน้อยก็บอก
นี่ ทางปทุมคนอีสานเยอะ ทางนู้นอ่ะเพราะว่า คนอีสานเขากินกันเยอะนี่ครับ
งวดแล้วเก็บให้เขามันแก่ไปเขาบอกเขาอ่อนๆนะขายโลสองร้อยกว่า
นี่ครับ
ข้างในมันก็มีโอ้ไปถึงข้างในนู้นเลย
ดอก เยอะ
ข้างในนู้นหนูเข้าไปเก็บเนี่ย
นี่ เก็บแล้ว นี่
เนี่ยดอกรุ่นนี้กำลังดีเนี่ย
นี่ครับกำลัง
ได้น้ำหนัก
กำลังสวย
ถ้าเก็บขายต้องเอารุ่นนี้
เก็บขายก็ อ่าเมื่อกี้เห็นอยู่ไหนวะเยอะแยะวะ
ไอ้บาสกลับไปยังหนู
ไม่รู้สิ
มันมาก็ไม่ออก
นี่ครับ มันเดินข้ามไปข้ามมาครับ ดอกมันดำ
โอ้เยอะนะเนี่ยทำเป็นว่าไป
นี่ครับสรุปผลงานครับผม เห็ดตับเต่าได้มาสักโลกว่าๆครับผมเก็บมา มันยังเหลือดอกเล็กครับปล่อยไว้ แล้วก็นี่เห็ดโคนได้มาขีดหนึ่ง <laughs> ขีด หมดเรื่อง เอาไว้ผัดกินครับลองผัดดู ส่วนเห็ดตับเต่านี่โหดอกสวยๆครับ เสียดายแถวบ้านผมไม่ค่อยมีราคา อ่ะโอเคครับถ้าชอบลืมกดไลค์กด subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ